กราบสวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องชาวรายเกมเศรษฐีและผองเพื่อน Identity V ทุกคนทุกท่านเลยนะครับ วันนี้เราอยู่กับการรีวิว อี โว คริสต์มาสโซฟีนะครับเนาะตัวละครแจกฟรีจากทางด้านเกมเศรษฐีนะครับเนาะล็อกอินช่วงวันที่ ยี่สิบสี่ จนถึงวันที่ ยี่สิบห้า นะครับ รับฟรีตัวนี้ไปเลยนะครับ แค่ล็อกอินนะครับนะ โอเคครับ เดี๋ยวเราไปอัปเกรดกันก่อนเนาะจะได้ดูความสามารถกันเต็มๆเนาะ เฮ้ยเดี๋ยวนะทำไมกูมาอัพจี้วะ <laughs> โอเค เดี๋ยวหาการ์ด S มาอัพก่อนดีกว่า ไม่ต้องห่วงเรามีการ์ดเยอะเลยแหละ อืมยัดไปหมดเลย เอ้ย กดผิดไอ้เหี้ย รู้สึกว่าคลิป Evo Mamon ผมจะทำรีวิวไปแล้วนะครับ เป็นคลิปที่ว่ารีวิวแผนที่แหละเนาะ แผนที่ไอแผนที่ใหม่ล่าสุดนั่นแหละเนาะ ลงไปแล้วนะครับนะ เฮ้ยเดี๋ยว ไหนๆก็ไหนๆรับอ่านความสามารถก่อนดีกว่าเนาะ ก็ความสามารถของตัวมันนะครับเนาะ เป็นแนวๆเหมือนมาโยร่างอัปเกรดนะผมว่านะจริงๆอ่ะ คือความสามารถมันคล้ายๆมาโยร่างอัปเกรดเนาะ ก็ความสามารถเดี๋ยวเราไปอ่านอีกรอบนะ Evo Christmas Sophie นะครับเนาะ ความสามารถแรกนะครับเนาะ เมื่อเริ่ม turn ของเรา ห้า สามสิบสามเปอร์เซ็นต์ สามสิบสามเปอร์เซ็นต์ นะครับ เลือกย้ายไปยังพื้นที่ที่ต้องการในแถว แล้วก็สร้างอาคาร และเมื่อก่อสร้างอาคาร หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ อัปเกรดแลนด์มาร์คทั้งแถวนะครับนะ ความสามารถที่สอง เมื่อก่อสร้าง สามสิบสาม สร้างแลนด์มาร์คเพิ่มนะครับนะ โดย แล้วก็อีกความสามารถหนึ่งนะครับ เป็นความสามารถเมื่อฝ่ายตรงข้ามมีคำเตือน victory เก้าสิบ กักขังคุก สอง ครั้งนะครับเนาะ แล้วก็อีกความสามารถหนึ่งเมื่อฝ่ายตรงข้ามได้รับแลนด์มาร์คโอกาส สี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ สร้างแลนด์มาร์คเพิ่ม พูดง่ายๆว่าโซฟีเนี่ยเป็นสายสร้างแลนด์มาร์คยับๆเลยนะครับเนาะ มี skill ในการสร้างแลนด์มาร์คอย่างเต็มที่ขี้เต็มส้วมนะครับนะ แล้วก็เอ่อเดี๋ยวเราไปอัพกันก่อนดีกว่าเนาะ โอเค เดี๋ยวตัดไปที่ตอนอัพเสร็จเลยดีกว่าจะได้ไม่เสียเวลาเนาะ โอเคครับนะเรามาอัพกันเลยเนาะ เออ success สวยงามครับเนาะ ไม่ต้อง excellent คูณสองเนาะ ช่างหัวมันไปเลย เออ ดี เยี่ยมยอดกระเทียมเจียว โอ้ กูมี Dark Lane สองใบเลยวะ <laughs> ไม่มี Dark Lane สองใบ โอเค อัดอันนี้ไปแล้วกันเนาะ มันจะเต็มไหมเนี่ย สามสิบเปอร์เซ็นต์ โอเคครับเนาะ โอ้ มันยังไม่เต็มอีก เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเอ้ย มือลั่น อ่า เดี๋ยวนะ เอ่อ เอาเลน่ายัดเข้าไปแล้วกัน ขี้เกียจ โอเคครับ Excellent คูณสองตอนจะจบเนี่ยนะ เพื่อ โอเค เดี๋ยวเราแผนที่ที่ผมจะไปเล่นนะครับเนาะ ก็จะเป็นแผนที่ของ อ่า แผนที่ใหม่นั่นเองเนาะ เซตที่ผมจัดไปนะครับ เป็นเซตสายลมนะครับนะ อ่า เอามาลองเล่นดูว่าเป็นสายลมแล้วมันจะโหดแค่ไหนเนาะ จริงๆแล้วรู้สึกว่าตัวนี้มันจะมีอัญมณี costume ด้วยนะครับนะ อัญมณี custom นั่นแหละ แต่ว่ามันผมยังหาไม่เจอว่าอยู่ตรงไหนเนาะ รอดูก่อนเนาะ โอเค เดี๋ยวเราหาอะไรมายัดให้มันดีเลยดีกว่า อ่า ทุเรียนเหรอ เลิกข้ามมาทางสร้าง สร้างเองนี่สร้างอะไรมาเหรอวะ ยกเลิกค่าผ่านทางไปเที่ยวรอบโลก อ่า อ่า ผมใส่ อันนี้ไปดีกว่านะ อัญมณีประกายผลึกด่วน แล้วก็ ใส่ไปทางด้านของ อันนี้ไป เออ ใส่มั่วๆไปก่อนนะ เดี๋ยวเราค่อยถอนทิ้งก็ได้ ไม่ใช่ปัญหาเนาะ รวยเสื้ออย่าง คนมันรวยจะทำอะไรก็ได้ เฮ้ย มันมีอัญมณีเพิ่มค่าสถานะทุกอย่างด้วยว่ะ แต่ว่าไม่อัดดีกว่าเนาะ แม่งเปลือง โอเค เออ ใส่อะไรไปดีว่าที่มันคุ้ม ไม่มีว่ะ โอเคโอเคครับเนาะ จังหวะนี้ก็อัพไปเลยเนาะ แล้วเดี๋ยวตัดเข้าไปในเกมกันเลยดีกว่าเนาะ ดูเหมือนว่าวินนี้นะมาถึงวันที่ ยี่สิบเจ็ด นะครับนะ น่าจะไม่มีลูกอมดาวมาปิดท้ายปีนี้แหละมั้ง มั้ง ต้องใช้คำนี้ มั้ง เพราะจริงๆเราไม่ได้เจอลูกอมดาวมาสักพักแล้วนะ แล้วตอนนี้ผมมีลูกอมดาวเยอะถึงประมาณ แปดหมื่น แล้วนะ โอเคครับ เดี๋ยวตัดเข้าไปในเกมกันเลยดีกว่าครับ let's go จบไกจบกันไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับตัวละครโซฟีอีโวนะครับเนาะคริสต์มาสโซฟีอีโวนั่นเองนะครับเนาะถ้าใครชอบคลิปแบบนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์และกด Subscribe ด้วยนะครับสำหรับวันนี้ไปแล้วครับ บ๊ายบายราตรีสวัสดีเด้อ